สวัสดีค่ะ โค้ชพี่ออมนะคะ หรือ โค้ชออมนะคะ ยูเลอร์นะ วันนี้เราก็มา Talk to me แบบ เรื่องทั่วๆไปอีกแล้วนะคะ ก็มันจะมี สิ่งหนึ่งที่เราอาจจะเคย สัมผัสได้นะคะ การที่เราให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรก็ตามนะคะ สิ่งนั้นจะสะท้อนความเป็นตัวตนของเราได้เป็นอย่างดี เรื่องนั้นคือเรื่องอะไร อย่างเช่น <coughs> สมมติเราให้ความสำคัญกับความสะอาดนะคะ เเราคนอื่นคนภายนอกก็จะเห็นว่าเราเป็นคนเช่นนั้น เราให้ความสำคัญกับความสวยความงามนะคะ การแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผม คนภายนอกก็จะมองเห็นเราเช่นนั้น เราให้ความสำคัญกับการทำงาน หรือการที่คุณเป็นคนรักครอบครัวนะคะ ใส่ใจดูแลคนในครอบครัว คนภายนอกก็จะมองเห็นคุณเป็นเช่นนั้น การที่คุณให้ความสนใจกับเรื่องธุรกิจการลงทุน การงาน คนภายนอกก็จะเห็นคุณใน แง่มุมนั้นนะคะ คุณให้ความสำคัญกับคนรักความรัก คุณก็จะสื่อให้คนภายนอกเห็น ว่าคุณเป็นเช่นนั้นนะคะ คุณให้ความสำคัญกับเรื่องเงินทอง ทรัพย์สิน วัตถุนิยม คนภายนอกก็จะมองเห็นคุณเป็นเช่นนั้นนะคะ อันนี้เป็นสัจธรรมนะคะ โดยทั่วไปของมนุษย์นะอืม เราจะมาพูดกันเรื่องอะไร แต่วันนี้เราจะเข้ามา ทั้งโคชชิ่งไปด้วยแล้วก็ ทำนายไพ่ ให้ด้วยนะคะ เรายังไม่ได้ทำเจ็ดวันนะสำหรับคนที่เกิดในเดือนมกรานะคะ ว่าพลังงานของคุณเป็นยังไงกันบ้าง คนเกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ อาทิตย์ถึงวัน เสาร์นะคะ มาดูกันนะก็ โค้ชจะใช้ ไพ่ตัวนี้ทำนายแล้วกันนะคะ นะคะตัวนี้นะคะไซเคิล ถ้าเรียกไม่ผิดน่าจะเป็นไซเคิลนะ อืมใช่หรือเปล่าไม่รู้นะกล่องอยู่ตรงไหนแล้วไม่รู้นะคะเก็บกล่อง อ๋อกล่องน่าจะอยู่ใน นี้นะคะอืมมาดูกันละกัน ก็เอาคร่าวๆตามที่เรารู้เนาะ ก็มาดูกันว่า ทั้ง เจ็ด วันเอาเริ่มจากวันอาทิตย์ก่อนละกันนะคะ ปกติเราจะเริ่มวันจันทร์นะ วันนี้เปลี่ยนใหม่นะคะ ปีนี้เดือนนี้เรามาทำวัน วันวันวัน วันจันทร์ดูเนาะ เอ้ยวันอาทิตย์ดูนะว่าจะเป็นยังไง วันอาทิตย์ แป๊บนึงนะคะ หมอทำอะไร <laughs> อ่า อืม มาดูวันอาทิตย์นะคะ การงาน การเงินความรัก ฉบับแบบรวบรัดนะคะ ฉบับรวบรัดรวบรวบรัด เอ่อ รอเรือ ค่ะ สำหรับเดือนมกรานะ มาดูกัน ออกมาสองใบก็สองใบว้ายคล้ายๆคุณมีอุปสรรคปัญหานะคะ คุณ ในเรื่องการงาน มันก็มีอยู่บ้างนะคะ